สบายดีทุกคนตอนนี้กำลังพบกับน้องลีทีซองลีสาวลาวลองสารทุกคนมื้อนี้กระบมีอย่างเราทุกคนก่อนอื่นที่จะไปฮับสอมคลิปกับฝากขนกดไลค์กดแรกกดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้น้องลีเทดคลิปต่อไปในเดอ้อมื้อนี้น้องลีจะพาทุกคนไปเฮียนฮูกเก่ยวกับแบบประเพณีของสวนเพาม้งเนาะที่เพิ่นแบบมีความเป็นมาแนวใ,ใดล่ะกัน ส่วนพะโมงนั้นสามารถเอาเมียได้จะค้นเนาะอย่าน้องลี่จะไปถามคำถามนี้เกี่ยวกับแม่ตู้คนนึงเนาะที่เรายูแบะยูนี่แหละยูแบ๊งะน้องลี่นี่แหละเนาะแล้วก็อันจ้างที่น้องลี่ไปทายอันไปทายอันการขึ้นเงี้ยไม่ของส่วนพาะามงทันมาก็มีหลายคนเนาะที่ถามน้องลี่ว่าน้องลี่มีเสื้อใส่เป็นคนโมงบอน้องลี่ น้องลีเป็นคนมมงบอน้องลีมีพี่น้องเป็นคนโมงบอคือน้องลีจะตอบตัวมีเลยเด้อน้องลีบอมีพี่น้องเป็นคนมมงบอมีเสื้อสายเป็นคนมมงแล้วก็บอมีน้องลีบอได้เป็นคนมมงอีกเนาะน้องลีเป็นคนลาวเด้อทุกคนเป็นคนลาวลุ่มเป็นเสื้อซาดเป็นศาสนาพุทธเนาะบอแม่นอคนมมงเด้อน้องลีจะตอบให้เลยเดี๋ยวมื้อนี้น้องลีจะ ทุกคนไปสอบถามในตู้เท้าคนนึงนาอซึ่งเรากะยู่บางไกลๆโรงลีนี้เดี๋ยว้องลี่จะไปถามคําถามที่โรงลี่ข้องใจมาเห็นเนาะข้องใจมาอีลีเลยทุกคนคือแบบยู่กบยู่ซื่อๆเนาะแบบบได้ฮู้บดได้เหียนฮู้เจยวกับอันแบบศาสนาอมค้างโดยกุ่งเลยเนาะแต่กะพอพอฮู้มายู่คือแบบ อตอนที่น้องลีฮูมาหันกับแบบคนม้งนี่จะสามารถเอาเมียได้หลายคนเราทุกคนแบบอ่าโดยอ่าแบบคนคนมงหันแบบเอาเมียมาแต่งงานมามายุ่งํำกันแล้วถ้าคนม้งเมียของลาวเนาะสมมุติเท้ากอเมียคือนางของนอะคือเท้ากอนี่อ่าเอาเมียแล้วเนาะแล้วแบบเมียของเราหันบ่สามารถมีลูกสายให้ละ เมียของเทาก่อน,นี้จะสามารถเอาจะสามารถอนุญ,ญาตให้เทาก่อน,นี้เอาเมียน้อยได้นน 4, 5, 6, ไดทุกคนจะเอาสี่ห้าหกเจ็ดจนฮอสสิบคนก็ไรเนาะทุกคนเพราะว่าคนมงนั้นแบบเพื่อนจะเอาเพื่อนจะเอาอลูกสายเลี้ยงเหือนนอเนาะตามที่น้องเรียนมาจะเอาลูกสายเลี้ยงเหื่อรากาแบบโดยแบบแต่งมาแล้วจะเมียฮันจะสิบคนสิบคน ดัวห้าหกจิตคนอีอย่างก็สามารถยู่นํากันได้เนาะทุกคนแบบนี้แหละประมาณนี้เลยเนะาะตามที่้องลีฮูมาถึงซีเอากันจักคนเอาเมียจักคนก็จะสามารถอยู่ห่วมกันได้เนาะคือแบบ้องลีก,กับบบฮูคือกันเนาะอันนี้แต่ว่าเพื่อนสามารถยู่นํากันได้เนาะก็เห็นหลายคนแลวได้แบบสุนเพามงนี่เพื่อนสามารถเอาเมียน้อยได้แบบตัวนี้แม่นจะเป็นการแตกตั้งจากสุนเผ่าลายสุนเผ่าลาวลายเลยเนาะทุกคน เยวไปฟังกันเลยเนาะไปฟังไม่ตู้ว่าเลยเนาะว่าอันศาสนาโมงคนั้นจะเป็ี่นอยนะ่างไรเนาะนี่เนาะทุกคนตอนนี้เหามาฮอดเหือนเ,หนเพื่อนแล้วเนาะน, <c oughs> นี่เห็น,นมั้ยมงสื่อเหรเอ๊มีกาเป็นบริเวณเหือนเพื่อนเนาะเอานั่งก่อนออ นี่ก็เป็นเมตูเพิ่นอันจะเสื้อจะเสื้อเด้อเสื้อหรอนาอือลอนาอือลอเมตูเพิ่นซื้อนาอือลน้อยเพิ่นเป็นอันชนเผามงเนาะจะอยู่บ้านนี่มาดุนล้ววะดุนแล้ว,ว,ลวอยู่มาแต่น้อยพุ่์นอ่ะเออมาแต่ยดุนมาเออย้ายมาแต่สิเด้อบอก่ปย้ายสิเดอมาเออยู่นี่มาตั้งแต่ด,นตดุนเออ อันเฮาอยากหัว huh. ่าอ <sighs> <inaudible> <IL EN> ันประเพณีคนม้งฮันเป็นอยู่เด้อมันจะทิแงเป็นแนวเด้อก็ได้ไปแหน่นาพึ้งอันไปแหน่นาพึ้งอันมุคนมุกคนมุกผู้คนเรามุกเป็นไงเออผัวเราบุกเนี่ยเออเออเฮาสิถามจะเอาเด้อเสนอ อันคนม้งนี่ปกติแล้วเพื่อนเอาคนอันเอาลูกสายว่าเลี้ยงเหงอนอือเออละกาอันผู้สายฮันปกติมันสามารถเอาเมียได้จกคนอันี่เจอขอแน่อันี่เจอขอก่อนมักแกพงพงรู้สิว่าแน่เออแล้วแต่มักเลยเนาะเออถ้าอันแบบถ้าอันแบบผู้สายฮันเอาเมียแล้วเมียฮันบ่มีลูกสายให้แล้วสามารถเอาผู้อื่นได้ไหมบ่ ่คือเอาเอาบเอาคบเอาเะเออเป็นบางคนเนาะอืมืออันบเอาเน่ลูสาวก็เอากลวมา่ไปเมื่อทุกคงน้ำยาถุงไม่เท่าเพื่อเท่าก็อยู่ได้เหมือนคบอกเอออ่นถ้าเม่นมีแต่ลูกผู้หญิงแลวแมนซีออกไปย่นลำพัวเมือไปะอืมเออผู้หญิงกออกไปย่นลำัวมมดแล้ว่หม้อกน่ะเออใส่ลำย่อเลยเออ ลูกใส่สิมาอยู่นะพ่อน่ะแม่ทุมาเออใส่แล้วมึงต้องไปยืนนั่นละูกสาวมึงต้อง,งไปย่ืนใะส่ไไนลนะูกใส่เออกต่คล้ายๆค,คือคนลาวเนาะนแต่ว่าคนลาวนี่แม่นเอาลูกลูกสาวเลี้ยงเท่านันเนาะอืมอื่องขลูกสาวต้วองคนเลี้ยงขอเออไปย่นลำพู๋มืดม่นบ่นเออพ้ะเจ้าเดชสันมีผูเ้เดินเป็นลูกลูกล่า ผู้นี้นะผู้ี้ผู้เดียวล่ะมีผู้เดียวเออเออรูเขาจะแค่มันเขาสขกขัวเลยเนาะเออนี่มันรูกส่พืนี่อยะขอวกอยู่ี่เอนี้มันรูาพเสียแล้วเนี่า่ลหลสเอออย่างมีรูเขาซึ่งู้นี้เขารูที่แค้เขา อย่พึ่งนึกนี่พึ่งนึกยังไงจะมาจะระยุลำลูกผู ang, ้นี้เนาะอืมอ่นท่าได้ยินเพื่อนว่าอันปกติเหือนคนมงนี่จะตั้งปิ้นไปทางเด้อแบบเหือนคนมงนี่นะเพื่อนสีตั้งแบบเด้อลักษณะแบบเด้อโมมีหยางแล้วโมมีหันเดือดเลยว่ะเอออยากตั้งแบบเด้อก็ตั้งเป็นอะไรบ้าง อันเฮาได้ยินบางคนว่าแม่นอันเพิ่นบ่มไ้ตั้งเหือนขัวกับเหงื่อไงติดกันวะเออแต่ว่าเหงื่อขัวนี่ต้องได้ลดเหงื่อไน,ใน,ใน,ใน่ป่ะเออละอันแบบอันกินคนม้งอันประจำชนเผ่านี่เม้นอันกินอันเดือ ว่าแบบอันของกินประจำสนเผ่าฮานาเมทข้าวเจ้าอ่ะอือฮข้าวเจ้าอิงเนื่อพื่นม้าเนื้อเอออิงตามคนมากเนาะอิงแต่พื่นม้าเนื้อเออบ่มีอันอันนั้นเลยเนาะบ่มีเออันกันกิ่นงูกุ้งมีเออแล้วพื้นมาพึ้นมาข้าวเจ้าเก๋พื้นมาข้าวเหนียวเกมคนมากก็กินข้าวเจ้าเนาะแต่ส่วนใหญ่ไม่กินข้าวเจ้าเนาะคนม้งเนาะส่วนใหญ่กินข้าวเจ้าอิงเนี่ยคุก แต่ละคอ่ะเพื่อกินข้าวเหนียบข้าวเหนียบทุกปีได้เดทเขาไอ้นางเขาคิด hmm. ว่าต้องได้กินแต่เขาเจ้าวสนดอกบ่แมนเนาะบ่แม่อืเขาเจ้ากินข้าวเหนียบกินเมียแล้วก็กินจิ้มเบ็ดจะบ่นอะไรเหตุอะไรวันนี้ว อยูลแล้วมันฝนตกนะมเอ็มเลมไ่ได้เนาะมือนี้ฝนตกเลยมึงนี้อเขาอยู่ละเไม่รู้ในไปให้ไปให้มันตกพูกเราเอ็มไม่ได้ก็มาเขาเม่ไดมันหนากเพราะว่ามันนวมดอ่ะหลานนี่มันหลานไม่มีอย่าล้วหลานป็นขึ้นมาได้กูอยน่ทำแบานี้เนาะยังนอยอยู่ ละอันแบบประเพณีเฮ็ดแบบบุญกินเจียงคนมงงฮนโดยปกติแม่นเพิ่นเฮ็ดอันแบบเดือนเด้อเดือนสองเมื่อเดือน, <S 2> <S 2> บบอนหนึ่งนะเออเฮ็ดแตบบ่เฉพาะเดือนสิบสองกับเดือนหนึ่งวะ่ะเออเป็นเดือยคือเอสอยู่เดือนนั้นเพราะว่ามาปีเมื่อมันตั้ปีใหม่มาเดือนเดือนหนึ่งก็มาปีใหม่มาแล้วเออเอ็ดตอนฮาปีใหม่เนาะ ไม่ <c oughs> แบบอันเป็นเดอรแบบเอ็ดเอ็ดบ,บุญกินเจียงละเพิ่นคือคาไก่ตลอดคาไก่นล้มาค่า,ใ,าให้คนเขาเราสูตญเขาเหมาือนเมื่อปีโมได้กินนล้มันพ่กอยากกินนล้กินจริงเออแม่นวะเออแม่สมัยนี้เหมือนเราเอยเนี่ยเราเองพวเอ็มมาต้องมกินข้าวธรรมดาที่มึง <c oughs> อยากกินทุกมึงกินมีไก่ก็คาใก่้กู ท่นมาส่งต uh ู้่นตูนั่งกินธรรมดาอมกินเกล้วเขาวขาเรียกอันปีไม่เม่เราปีก้มโม่เรปีไม่มาแล้วกินเออแต่ไรมันกินเก่งแบเนีะะเออลาแบบอันแบบอันเพิ่นเพิ่นท้าได้ยินเพิ่นว่าอันบ้าน้อนยามบุญกินเจียงแล้วแม่นคนมงสีได้ยุดเฮ็ดเวียกคิดงานเลยว่ะ ผู้เฮ็ดคผู้ยุ่ผู้ยุ่งผู้ยุู่ย่เออผู้เฮ็ดก็เฮ็ดเนาะผู้เไปเออคือมีหยาเราคือมีหาเรเออเขาคิดว่าฮอตบุญกินเจียงแล้วได้ยุดเมื่อสุกคนโมเมนตเนาะอผู้ยุ่อูยุออย่ยเออเฝ้าเลยีหม่มาแล้วงานปีใหม่มาแล้วเม่อเจดเดือสสองเนาะเือนึงมาแล้วเอมาแล้วมัอยู่สองสเน้อือ เ่ไปไปให้เลยนี่หยางไปหมี่หยแล้วเจ้าได้อายุจากปีแล้วนี่นะพ่อแม่ของไต่เด็กอยู่ร่าขอ่อ่อี่เือเกอองพ่ออายุหอเพื่อห่อของูเออพ่อแม่จะเสียในตอนยังน้อยพุ่นแล้วเจ้าก็บวฮหูอายุเลยของู้อายุหอละแต่ว่ามันห้อมนไก่หกจีหจีไปแล้วก็ เออก <l> ่หกสิบไปละแก่แล <Man i. S 1> ้วมาเนี่ยกินข้าวแซ่บนอนรับยุติไปอยูพูดเต้เออตั้งใบยู่อยู่ธรรมดาอืมคือบุคือสิบบุเป็นพยานเนาะเจ้าเนาะตื่นปากตุมัน่เป็นเป็นบาเล่รมรุมีหนังเออเจ็บหลังเจ็บเอวบวเจ็บตีเออแก่เอแข็งแข็งแท้เป็นเดี๋ยวนี้แต่ว่ามัน พอเท่าแล้วดูกโบเขาก็ไปสิเด้อเขาเขาเขาอยู uh, <laughs> ่เขื่อนนี่ป้า <sk> ล <ull millet> <sk ull Informationen> ูกป้าหลับป้าเขื่อนเท่านั้นทำโบได้ไปให้พี่แอเนี่ยเอออยู่แต่เนา่งานเนาะก็ดีแล้วบ่เท่าแล้วม่ได้ไปสิเด้อไปแล้วเท่าไรอยู่เขื่อนป้าเขื่อนเขื่อนไปหนี่ยป่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เดี๋ยววันนี้นะเป็ดมัเลี้ยมันพวกมีหัวเลี้ยเออเลี้ยงแต่ไก่ไก่ขาพวกอืม กล้างมันเป็นแบบไปบักคือไก่แล้วะอืมไก่ไปซ้ายไปบัคือไก่มันเรียกไปนําบ่ได้กินบัดนี้มัทําบ่เรียกเออเป็นแก่3แม่ไลเลแล้วเอาทัอืมตอนนั้นเจ้ายังน้อยันจะบ่ได้เรียนหนังสือว่าบ่ได้อ่ะเออป้านอเต๊กิเตกมาเฮาเตมานนอง่ะพวกเก็มีอยู่แต่ว่ามันจุไกล เออแกก็เขาน้อยอะพุกโกนอะไปอยู่เพิ่งน้อยนี่ยโไปไปโบได้ที่เขาโบไปโบไปตัวโบไปใหญ่มากโบไปอาเนาะสลายคนตะกี้ฮันแม่นอันยักไปยุ่งเหียนแต่ยุ่งเหียนอยู่ไกลแล้วเลยบ่ไปเนาะเออนั่นเลยอืมทางก็ไปยากเดสสมัยนั้นคืออันชิ้นที่เขามายกยันแกงเหียนไปได้เออ คไก่กูหัวกพุ่งเมันนี่เา่งเลยแบบก็ไปมได้เนาะเต็กี่แตก้ม่อคืนนี่เอมมีทารุวัมีกะหลหลายคนเลยเนาะเต็ีเขอเ่นวแว่าอืกัแมนเราบอไปเิปูยัปเพื่อนอืมไปสิเดียสกัญญาเนาะเผืนตัวนี้ตั้งมาได้จักปีละสิบปปีแด้ว เออเหือจ้าตกี้ยู่ที่เดือนสันกี้ยู่หนพุ่นยู่วะเออลัยายมายู่พีเยาอยู่พี่เออยพี่ล่ะเาเอามาาูักนี้เออลูกสายมืดเลยวะเออเคาเทนเนะเขาคุเกลูกเสาเาลิซี่ของล้องลูกสายมืดวนนี้ลูกา เรื่ัน <s> ก <question imprisoned> ็รู <és> <son ăn> um ้ในรู้ศารของกูใสบเอค่ะคักเนาะบได้เอสส่วนวะไปเอไฮบึเลยหลเอสจะวนน่ยเออส่วนลนเป็นเอสยูไฮพุ่เลยแล้วเลยเนาะแล้วอยู่เฮือนบได้เฮดเนาะเออ เหาว่ะเหาวยูนี e. bride, ่เด้อเหาวกะยูเปะหินซอนี่ลราบอกแต่กี้ฮันเห่ากะยูผลม่วงลายายมายูเปะนี่เด้อเจ้าผูเคยไปฮันว่ะยูอันกองหินซอฮันเด้เต่าทานฮันเดีโอ้แกบอกไปขาเห่าไปซึ่งไปมาไปมาซใอ่เจ้าพาเห่าไปเบิ้งอันนั้นเป็นส่วนโอยเจ้าว่ะเออพ่าขาไปเบื้ไปเลยไป นี่ก็เป็นบริเวณเหืออเพื่อนเนาะโดยปกติอันคนมงค้งจะมักอันแบบเหือนตัวนี้เพื่อนจะบวามักปูเลยเนาะแต่เหือนเพื่อนสะอาดแหง้งมีกระิบเป็นรังเหือนเพื่อนอันนี้อย่างพระราชาวะนี่ แต่ละมือเจ้าบดเอ็ดันเดอร์เลยเนาะเอเดอร์มันอยู่ละโอ้มังบัวเจวานีัวเขาปุปุมังนัดแน่เนาะขอเขาไอ้ได้เท่านี้นะาเออรเออบ้าส่วนอย่างจะวันขอเออบีเฮาแท้ๆมันเทอันมานี่มา เออดูไปละตลอดมันเออเบอร์อันนี้มันล้อมส่วนไว้เห็ดเดี๋ยนี่มักนัดป่ะเออเบิรงเขาเบิรงเลยเด้ออ้าเป็นเด้อคือล้อมแต่เท่านี้ไว้เป็นมะม่ใหม่เลยเออแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยรัสเซียคักเนาะเฮาเห็นตลอดยุกขี่รถกายไปกายมาบริเวณมาเวยจะเทือโออืม ากาสิมานี่ได้นี่นะคักได้นเนาะประเพณีคนมงกับคักเทเ่เนาะสมัยตะกี้ละาเมนเพิ่นยึดถืออันประเพณีเฮงเนาะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นกับโบปานเดือดละเนาะยามบุญกินเจียงเจ้าก็เฮ็ดทุกปีตี่อเออแต่ละเคือนเป็นคาดมาได้เลยว่ะเอ,เออคักเนาะ เกีนได้เมืนเขาว่าบีมันิี์กบีโกงมาแล้วบีไม่มาแล้วเหม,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 มือนเอ็มมาสุดขั้ไปยาชิลงไปรุ่มเนาะแล้วจิตไปเบิรงภายในเหือนเพิน่นนี่นี่เป็นภายในเหือนเพิน่นนี่โดยปกต,ติเพิ่นจะเห็ดเหอนใหญ่สูงก็กลัวเหงื่อขัวเนาะ เป็นเาสิไปตัดอ้อยให้เากินมากอันเด้อโอ้มัม่วงวะมเนยนอย่างต่มันีโอ้ท่นันกระเทียมมังม่วงอันเด้กก็คือว่าเป็นอย่นั้นมังม่วงไข่วะน่บุ๋มเม่อีบกอก่กเนยไหเนี่ยนะเออ อันนี้แมลงม้วง่าสร้างอันนี้มันเป็นคืออาสร้างแต่ตัวนี้น่าจะเป็นมม้วงไข่ตัวนี้นี่เนาะตัวนี้น่าจะเป็นมุมวงไข่เพื่อจะไปตัดอ้อยให้น้องลี่กินเนาะเพื่อนว่าคนโมงเพื่อนแบบบ่ได้คี้คุยได้ เินตะหักดีอันนี้น่าจะเป็นส่วนอ้อยอันนี้เป็นส่วนอ้อยของเพิ่นเนาะแบบโดยปกติคนโมงนี่จะเฮ็ดส่วนอยู่อันอยู่นาเลยเนาะยู่แบบให้เลยโอ้นี่ตัวนี้แม่นวะม่วงงาซางเนาะ อชคักคเหงียนคนลาวน้อยสุดสิมีอันนี้สิมีมัก่วงอันนี้นะน้อยสุดก็เหงียนคนลาวนะเออสไลด์มีแต่เหงียนคนมง่งโอ้ได้แล้วไอเดียวก็พอละโอ้เอาไอเดียวสอบอ่านก็พอละชน,นะเอาเมื่อม นี่ขากขนาดนี่เรานี่จะเป็นเหือนเพิ่นอันนี้ก็ผูกมังนัดพอไว้ยูไว้กลิ่นเนาะของเพิ่นโอ้เอาลายเถะ คือบัวคือบัได้ตัดไปข่ายป่ะโอ้คือบัวตัดไปข่ายลายเป็นนี่เอาเท่เออคันมีคนถามซื้อแล้วเฮาซีบอกเพื่อนมาซื้อยูนิดเด้อนี่นอะบัดเฮาซีเหมือแล้วะม่ตู้เราก่ะ ไปตัดอ้อยมาให้เขาเมือละกาเอาข้งมวงนี่ข้าวมวงงาซางเพื่อนบอกให้เอาเมือกินนี่ก็เป็นลานของเรา ยุคหงันเจ้าต้มน้ำกินบ่ออเออกินซื่อ้าเากินเออบริกินน้ำตืเนะเนาะกินน,กาาน,น้ำต้มอะไรดีสะอาดดีนเตนาะนับอาซื้อมาเกินอมูเอามต้มไหมิแย่องของเขาก็ื นี่ก็เป็นบรรยากาศนอกเหอนข้องในตู้แล้วโอ้นี่มีมะกรวยอีกมะกรวยนี่ปุ๊กยูนาคุณนะสวตอร์คุณเออหลวงพ่อเออเขาซีเมื่อแล้วก็นี่หามาลินนำเจ้าซื้อไม่มาหน้าทำไมยะเออเหน้าจริงซิมายาไม่เดอ้อ ไปมาไปมาโมมายากูโม่หวยเออเนาะเอออยู่ซมือเลยปะอยู่ซมืออะเออมาแลูกใส่กูไปเมื่อเมือกูอยู่มื่เออจะเอาหลานเหรอหรือว่ายุผู้เดียวเลยลาอหลาไปาน้กเออบางมือก็ยุคคนเดียวเลยเนาะเออก็คือมันสามหลาสา สามคนเลยหาชิมเอื่อนแล้วก็บันนี้ออถ้าฟ้าไปเหียนเพิ่มดีเนอกไปซะหาชิมเมื่อก่อนเด้อเธอ,อนันน่ะม,ม,มายาอีเออเธอน่ะชิม,มายาไม่เด้อนี่ตอนนี้มาฮอนเหือนแล้วนะทุกคนนี่โดยได้ของฝากจากเมตุลาวนี่ก็คือโมเมนต์ของฝากเนาะเป็นเครื่องที่เมตุลาวาให้เนาะก็คือมีมกม่วงมกม่วงงาสร้างแล้วกะ็มีอ้อยเนาะนี่ เราเอาให้หลท์แหงมีอ้อยห้าห้าอันเนาะอันบักยาวๆหนึ่งเนาะคือเมตูเลากระแบบใจดีแหงเนาะทุกคนคือน้องลีบอคิดว่าลาวซีใจดีแบบนี้เนาะคือน้องลีกับลาวฮันหูจักกันแบบแบบผ่านไปผ่านมาคือบอไดเราบอได้ว้าบอไดรวมกันเลยเนาะคือแบบเธอนี้เป็นเธออันการหูจักครั้งแรกของเฮาเนาะของน้องลีกับเมต้คือลาวกระบบใจดีแหงแล้วเนาะ ใจด,ดีแหงเลยเนาะที่แบบฮููกันเพื่อนอิดเราก็บม่ได้ขี้อค์ขี้คุยเลยเนาะแล้วตอนขากลับล่าก็ากากได้เอาอ้อยให้น้องลีอีกเนาะทุกคนคือไว้แบบน้องลีมีโอกาสน้องลีจะไปล้นนำลาวอีกเนาะถ้ามีของกินมีเอยียงน้องลีจะเอาไปให้ลาวกินเด้อยนะเพราะว่ามีตู้ลาแบบยูนำลูกเนาะแต่ว่าลาวบางเทื่อเราได้ยูผู้เดียนะเพราะว่าลูกของเรานั่นไปให้ไปนา เดี๋ยวน้องลีถ้ามีโอกาสน้องลีจะกลับไปหาลาวเนไปรีนํลนาลาวอีกแล้วกาคลิปนี้น้องลีจะขอตัวลาไปก่อนานะทุกคนถ้าใพรมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้น้องลีเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อทุกคนโอเคเจอกันหน้าเด้อบ๊ายบาย